เครื่องตัวเดียวกันแต่เปลี่ยนที่หัวฉีด
โอ้ ถึงว่าเพิ่งมามีแบบโฉมคุกกี้เนาะ
ใช่
โอ้ย
ต้นแต่บอกก่อนนะ สำหรับผมนะ ผมว่ารุ่นเนี่ย ข้อแรกดูแลง่าย
ดูแลง่ายแน่นอน
ข้อ2นะเครื่องตัวนี้นะครับ อยู่กับคนไทยมาเกือบ20กว่าปี เพราะนั้นไม่จุกจิก
อ๋อ แน่นอนครับผม
โฉมนี้มี2รุ่นมี
รับรองว่า
G กับ V ถ้า G คือตัวธรรมดาและรุ่นนี้มีเกียร์ธรรมดาดูดีๆนะครับ
ครับผม อ๋อ
แต่ตัวนี้เป็นตัว V
ตัว V อ๋อ V ท็อปกว่า G อีกนะ
ตัว G เป็นเกียร์ธรรมดาตัว V คือเกียร์ออโต้และตัวท็อปและตัวนี้เป็นตัวแปรผันเขาเรียก
อ๋อ ครับผม
VN Turbo
VN Turbo
นี่ตัวแปรผัน ต้นเลี่ยมนะ
โอ้คันนี้อ่ะ
ไม่สีนี้ไม่ค่อยเจอ สีนี้เป็นสีพิเศษปกติจะเจอสีบรอนซ์เงินเยอะหรือสีขาวสีดำ สีนี้คือตัวพิเศษล้อดำ โตต้านะครับถ้าโฉมสุดท้ายก็จะทำล้อสีดำตัวนี้ไม่ได้พ่นนะเป็นล้อดำเดิมตั้งแต่โรงงานประกอบรถ
อ๋อ ล้อดำ ครับผม
รถตากแดดหรือไม่ตากแดดให้ดูเส้นนี้ เราเห็นยาง
โอ้โห
ถ้าผมมองรถนะถ้าเจอยางแตกๆนะหรือว่าเป็นรอยแบบลั่นๆลั่นๆนะรถตากแดดมาตลอดเวลาแต่คันนี้ไม่ตากแดด
โอ้โห
เลขไมล์ 70,000